ซื้อมากินเองจริงๆอันนี้จะเป็นอาหารเม็ดของ Paw Pure เป็นอาหารเม็ดแบบ Grain Free ทุกคนนะจากที่น้องกินเอ่อมัลติวิตามินไปแล้วคือบำรุงร่างกายด้วยจะเป็น อันนี้คือซื้อมากินเองจริงๆไม่ได้มีสปอนเซอร์ทุกคนคือมันมี เอ่อมันเป็นจะเป็นดิว ดิวหรือว่า flash sale นี่แหละ หนึ่งบาทคือมันขึ้นอยู่นานแล้วก็เลยกดมาเพราะว่าน้องกินประจำอยู่แล้วตัวนี้จะเป็นขนาดทดลองแบบห้าสิบกรัมตอนนี้จะเป็นรสเป็ดที่น้องโชคดีชอบมากนี่ ที่เขาชอบสุดๆเลยค่ะว่าเป็ดเป็ดนี่ ตัวนี้จะเป็นอาหารแบบ Grain Free คืออาหารที่ไม่ เดี๋ยวเปิดให้น้องกินก้อนน้องหิวเขาแล้วนี่ อาหารที่ไม่มีส่วนผสมของแป้งจากแป้งข้าวโพดข้าวบาเล่หนูหนูทั้งพี่หนู นี่ ของข้าวบาเล่หรือว่าแป้งเอ่อข้าวสาลีจะไม่มีเลยจะได้เอ่อ เขาจะใช้เป็นถั่วเหลืองแล้วก็จากมันฝรั่งแทนแล้วก็จะเป็นใช้เนื้อสัตว์ เป็นส่วนผสมหลักเห็นไหม จะมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วส่วนที่เหลือก็จะเป็นผลไม้เห็นไหมตัวนี้จะเป็นเนื้อเป็ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ duck milk อันนี้คือตัวส่วนไหนฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็มี duck beef หรือจะเป็นช่วงไหลช่วงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีลูกแพรตัวจะชื่อรสของมันคือเป็ดลูกแพรแล้วก็จะมีแคนเบอรี่แล้วก็จะมี หอยแมลงภู่ทุกคนนี่ มันจะมีสารอาหารครบถ้วนเลยคือ จะเหมาะสำหรับแมวที่ แพ้แป้งแพ้กลูเตนพวกเอ่อจากพวกแป้งนั่นแหละแต่ถ้าใครที่อยากจะรักษาเอ่อเอ่อแมวที่ไม่แพ้ก็สามารถกินได้ทุกคน ตัวนี้จะมีสารอาหารครบถ้วน จะใช้เนื้อสัตว์เป็นหลักทุกคนนี่ช่วยระบบขับถ่ายจะมีพรีไบโอติกแล้วก็เอ่อโปรไบโอติกถ้าเราทำไม่ผิดจะมีสารอาหารครบถ้วนเลยสำหรับเหมาะสำหรับน้องแมวทุกคนถ้าไม่มีแป้งก็คือน้องแมวจะย่อยง่ายระบบขับถ่ายดีทุกคน คือสามารถกินปุ๊บสามารถนำไปใช้ได้เลยคือมันย่อยง่ายทุกคนเห็นไหม จะให้ดูตัวนี้จะเป็นเอ่อรสเป็ด เป็ดเอ่อกับลูกแพรตัวนี้จะเป็น ไก่ ไก่กับอะไรนะไก่แคนเออมี มีไก่กล้วยแล้วก็แคนเบอรี่เห็นไหมส่วนผสมของเขา จะใช้เนื้อสัตว์เป็นหลักเห็นไหมข้างบนจะเป็นเนื้อสัตว์ล้วนๆเลยทุกคนทุกรสชาติแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ไก่มะละกอบลูเบอรี่เห็นไหมข้างบนจะเป็นเนื้อเขาจะเน้นเนื้อสัตว์เป็นหลักแล้วก็จะเป็นผลไม้ตัวนี้จะมีไข่ด้วยไข่มะละกอฟักทองแคนเบอรี่ เห็นไหมส่วนเราจะมีหลักๆก็จะเป็นเนื้อสัตว์ แบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามด้วยผลไม้จะเป็นอันนี้จะเป็นนี่รสรสนี้โชคดีก็ชอบจะเป็นเนื้อวัวเนื้อวัวกับสับปะรดสับปะรดช่วยกันเนี่ยย่อยเห็นไหมมีหอยแมลงภู่มี beef meal แล้วก็ chicken meal อันนี้จะมีทั้งไก่ทั้งวัวแล้วก็ อ่าแคนเบอรี่นี่ ตอนนี้จะเป็นรสเอียงเนาะ ฉันจำบ่ได้แล้วเธอรสเอียงจะเป็นรสไก่ โอ้แล้วอันนี้จะมีทั้งไก่เออไก่แซลมอนตัวนี้จะเป็นไก่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เนื้อเป็ดมีไก่มีเป็ดมีแซลมอนตัวนี้จะรวมรสมากทุกคนโอ้โหมีกุ้ง ตัวนี้คือ นี่ตัวนี้จะครบทั้งไก่ทั้งเป็ด ทั้งปลาแซลมอน อันนี้จะเป็นอหย่างเนาะฉันคืออ่านบอกเนาะเนื้อจะเป็นเนื้อแล้วก็มีอันนี้ตุรกีเนื้อปลาบอกแล้วก็มีกุ้งแอตแลนติกนี่ เบิดละบ่หนูเอากินอีกกินอีกลูกกินอีก คือเอาสัตว์เลี้ยงจะชอบมากคือน้องโชคดีเฉพาะคือกินเนื้อสัตว์มันจะชัดทุกคนมันจะเป็นส่วนผสมของเนื้อสัตว์ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าว่าเป็ดเป็ดเนี่ยเขาสิรู้เลยว่านี่กินอาหารของ Grain Free นี่ ประโยชน์ของอาหารคือก็คือจะมีประมาณนี้จะเป็นแบรนด์ของ Paw Pure ทุกคนจะเป็นอาหารแบบ Grain Free ถ้าใครไม่แน่ก็สามารถไปหาดู search ใน Google อาหาร Grain Free คือแบบไหน แล้วก็ดียังไงทุกคนนี่เหมาะสำหรับแมวทุกช่วงวัยนะทุกคนนี่ จะมีหลายแล้วก็จะเป็นช่วง flash sale อันนี้ก็จะยาวหน่อยทุกคน flash sale คือ ถุงละหนึ่งบาททุกคนนี่ขนาดห้าสิบกรัม มันจะมีทั้งเอ่ออันนี้จะเป็นขนาดทดลองขนาดห้าสิบกรัม ถุงละหนึ่งบาทกดไปเลยห้าถุงห้าบาทก็คือได้ทุกรสชาติไปเลยห้าถุงห้าบาท จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางก็จะประมาณนี้ทุกคน คือเออสัตว์จะกินดีมากคือจะเป็นตัวที่มีเห็นไหม สอดไส้ข้างในด้วย แต่จะไม่ตัดให้ดูทุกคนเป็นสอดไส้ สอดไส้นี่แหละ สนใจก็สามารถกดดูรายละเอียดสินค้าที่ตะกร้าเหลืองซ้ายมือหรือว่ากดที่ลิงก์ ใต้คอมเมนต์ได้จ้านี่ก็จะประมาณนี้แหละให้น้องกินกันเด้อจ้า